โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัวนะครับ Tokyo Marui Gold Match นะครับ ที่เป็น custom แล้วทั้งตัว และ custom มาเพื่อแข่ง ไอ พี เอส ซี โดยเฉพาะนะครับ ตัวเนี้ยเอาตัวปืนเปล่าก่อน เราพูดถึงตัวปืนเปล่าก่อน ตัวเนี้ยตัวปืนเปล่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าผมลืมราคานะครับ เดี๋ยวขอ ดูราคาสักครู่นะ บางทีผมข้อมูลแม่งเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับ ราคามือหนึ่งนะ เอาตัวปืนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไล่ของแต่งทีละ ลำดับนะครับ ผมทุกคนจะได้ไม่งง แล้วผมเองก็ จะได้ไม่งงกับการเรียงลำดับของของแต่งด้วย เพราะว่าผมเองก็จะได้เรียงรูปง่ายๆนะครับผมนะ แล้วมาลุยเนาะรู้ๆอยู่ว่าของก็ดีนะครับ ปืนเดิมโรงงานก็ยิงแม่นอยู่แล้วนะ อ่ะราคามือหนึ่งโกแมทอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ จะได้ตามพร้อมๆกันนะว่าถ้าตัวไหนเป็น custom เนี่ยผมจะพยายามหาราคาไหลที่เป็น standard ให้นะครับ แต่ถ้าแบบ พวกอุปกรณ์นำเข้าเหมือนไอตัว วี เอฟ ซี อะครับ Sig Air ไอตัวนั้นอะ ซึ่งพวกลูกสูบ พวกอะไรที่มัน pre-order มาผมไม่สามารถหารูปได้ นะครับ เนื่องจากผมต้องดูจากในเว็บต่างประเทศ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนผมเป็นคนหาให้นะครับ หามาแล้วผมก็ลืมเก็บรูปด้วย แล้วมันก็นานเป็นเดือนแล้วครับกว่าจะได้ของผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> นะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่ แต่ที่เราจำได้ว่าตอนจ่ายไปประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน มั้งนะครับนั่นแหละอย่างนั้นนะคือผมลืมข้อมูลครับลืมเก็บไว้แล้วผมก็ลืมไปเลย เก็บแต่ว่าข้อมูลตัวเว็บที่ผมหาได้นะครับ อ่ะตัวเนี้ยราคาตัวปืนอย่างเดียวนะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับผม อ่ะมาดูกันว่าในกล่อง แต่ตัวปืนที่ผมขายอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยว โอ้นะครับอ่ะเปิดกล่องนะครับ จะมีตัวปืนแมกกาซีนสามอันนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมนะดูซิว่าตัวนี้มันแพงอะไรอ่ะเราพูดถึงเรื่องแม็กก่อนนะครับแม็กนะครับ ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเอามันมีราคาตั้งแต่พันบางร้านก็พันบางร้านก็พันสี่นะครับแต่เอาราคาที่ผมหาได้เพราะเป็นร้านที่เขาซื้อคือพันสี่นะครับอันนี้ตามที่เขาพูดนะนะครับผมไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าบางร้านก็ถูกกว่าบางร้านก็แพงนะครับมันแล้วแต่นะแล้วแต่เราจะซื้อนะครับ แม็กสามอันนะครับก็ฉีดซิลิโคนแล้วผมจะเก็บใส่กล่องไปเลยนะครับ อ่าจะได้รวดเร็วว่องไวนะครับเคลียร์แม็กไปเลยนะครับจะได้จบๆนะ แม็กเป็นของโตเกียวมารุยนะครับทั้งสามแม็กเลยแม็กเดิมติดปืนนะครับอ่าตรงนี้ใส่ยางแดงมาอันนึงนะครับเนี่ย Reset Tokyo Marui นะครับให้ดูก่อนว่าเป็น Tokyo Marui ทุกแม็กนะนะไม่มีการเอาแม็กอื่นมาปนนะครับ ดูนะครับ เจ้าของเก่าก็คือ ลูกของพอดีเขาจะให้ลูกเขาไปแข่ง ไอ พี เอส ซี เนี่ยเพิ่งจะแข่งวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ แล้วพอดีลูกเขาไปไปติดใจก๊อกมากกว่านะครับเขาเลยขายตัวนี้นะแล้วก็เลยไปเล่นกล็อกนะครับ ก๊อกเองก็ก็ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นะครับก๊อก Gen สี่นะครับ Marui เหมือนกัน นะครับผม อ่ะมาดูกันตัวปืนภายนอกนะครับผมปืนเดิมโรงงานนะครับ หกพันเก้าร้อย เดิมโรงงานก็มีทั้งชุดล่างเลยนะครับ นะชุดล่างเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ ชุดล่างรวมนกนะนกรู้สึกผมจำคือตัวเนี้ยเขาสั่งอะไหล่มาแล้วผม custom ให้นะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผม custom เองกับมือนั่นแน่นะครับ ผมกล้าพูดเลยตัวเนี้ยผม custom เอง <laughs> นะครับเพราะว่าเขาจะไปแข่ง ไอ พี เอส ซี เขาก็ไว้ใจเนาะนะครับ เราก็เต็มที่นะครับ เพราะว่าปืนแข่งนะครับมันต้องดีที่สุดนะครับผมนะ อ่ะภายนอกนะครับก็คือมีตัวเฟรมล่างทั้งหมดยกเว้นบ่อแม็กนะครับ ที่ อ่าแต่ง เอาเฟรมล่างก่อนที่มีใส่เข้าไปก็คือนะครับบ่อแม็กเพิ่มเติมของ ไฟว์ เค ยู นะครับก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับผม ไฟว์ เค ยู อ่ะเดี๋ยวผมรวมราคาไว้ให้ท่านดูกันสนุกสนุกก่อน นะครับ มาเครื่องคิดเลขแป๊บนะครับ ก็ตัวปืน หกพันเก้าร้อย นะครับแม็ก หนึ่งพันสี่ร้อย สองตัวก็ สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัว บ่อแม็กนะครับ เก้าร้อย นะฮะ อันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วนะอ่ารวมกันให้เห็นเห็นเลยนะครับ สไลด์เป็นของ อ่าข้างนอกก่อนสไลด์นะครับ สไลด์เป็นของเดี๋ยวหาก่อนสไลด์ของ ด็อกเตอร์ Black นะครับ ห้าศูนย์ห้า สไลด์ฟอร์มโลอีนะครับ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ไล่ราคาให้เห็นเลยว่ามันแพง นะ <laughs> ครับ เวลาท่านซื้อ เวลาท่านบอกว่าของเล่นมันถูก มันไม่มีคำว่าถูกถ้าเป็นงาน custom งาน อ่าเขาเรียกว่า เกรดอะไหล่ที่มันอัปเกรดขึ้นไปนะครับ ราคามันจะแพงตามวัสดุที่ใช้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นท่อนอกนะครับ ท่อนอกจะเป็นของ ด็อกเตอร์ Black นะครับ อลูมิเนียมนะ ก็คือดูยังไงของ ด็อกเตอร์ Black นะครับ ด็อกเตอร์ Black จะมีตรงนี้ น่าจะเขียนว่า Super Holiday ป่ะนะครับ ถ้าผมอ่านอ่านไม่ออก ถ้าผมอ่านถูกนะ มันเป็นตัวหนังสือเขียนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ตามรูปเลย อ่ะ ต่อไปนะครับ ปึ๊บ Hammer Pad นะครับผม ของลูกี้นะครับ สองร้อย นะครับ ต่อไปก็เป็นศูนย์หน้าหลังนะครับผม ศูนย์หน้าหลังเป็นของ เอ ไอ พี นะครับ หนึ่ง อ่า ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม สำหรับ Hi-Capa เลย นะครับ ก็ตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้ว ผมเปิดราคาที่อะไหร หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อ่า จะได้ไม่ตกใจ มาดูกันข้างในนะครับ อึ๊บจะจะแน่นอยู่เหมือนกันนะ ขออนุญาตใช้แทงออกปึ๊บ คันแขวนสไลด์อ่าลืมไปได้ไงเนี่ยคันแขวนสไลด์นะครับ คันแขวนสไลด์เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอ่าคันแขวนสไลด์ไฟ เค ยู เป็นสแตนเลสนะเขียนว่าสแตนเลสนะ stainless steel นะครับผม แปดร้อยครับ <laughs> นะครับ แปดร้อยนะสองหมื่นสาม สองหมื่นสามร้อย นะครับต่อไปเป็นตัว buff นะครับก็คือชุดไอยาง buff เนี่ยไม่เกี่ยวเพราะว่าของเดิมเขาใส่เขาใส่มาชั้นเดียวแต่นี้ผมใส่เพิ่มเข้าไปเพราะว่าใส่เพราะตอนที่ใส่อ่ะไอตัวไอตัวคันแขวนสไลด์เนี่ยมัน มันเหมือนคือเขาออกเองนะครับตอนแรกผมใส่ไว้สามทบแต่ผมว่ามันเยอะไปผมออกชั้นหนึ่งแล้วเขาน่าจะออกหมดเพราะว่าเขาอยากได้ feeling ลูกหมดสไลด์แขวนแต่เขาใส่ไว้ชั้นเดียวผมเลยว่า ไหนๆมันจะไม่แขวนแล้วก็เอาให้มันไม่แขวนผมเลยใส่ทบไปสองชั้นนะครับแต่จริงๆใส่ตัวบูทรองนี่เข้าไปอีกก็อีกชั้นเป็นสามผมว่ากำลังดีเลยสไลด์กลับกำลังเร็วเลยนะครับ อ่ะตัวตัวนี้ไม่ต้องนับก็ได้เพราะว่าเป็นของผมใส่ให้เขาไปนะครับก็เป็นแค่ตัวแกน guide rod นะครับ เดี๋ยวนะ แกน guide rod นะครับเป็นของลูกี้นะตัว lower recoil นะครับตัว ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็แปดร้อยเก้าสิบนะครับ นะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้บูทรองนะครับ บูทรอง guide rod นะครับผมก็สองร้อยห้าสิบนะครับ อะไรกัน อ่าโค้งสูบนะครับไอ้ลูกสูบเดิมนะลูกสูบเดิมยางเดิม hop เดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดมันยิงดีอยู่แล้วนะครับเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน นะฮะ ก็คือโครงสูบนะครับ เป็นของ Edge นะครับผมตัวอลูมิเนียมนะตัว วี สอง นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย นะแต่ก็ตัวเนี้ยมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าขอไป เพราะว่าปืนเขาไว้ซ้อมนะครับ นะปืนไว้ซ้อมก็มีรอยนิดหน่อยนะผมว่าแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากด้วยนะด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมนะครับรอยมันเลยเกิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าสวยนะ นี่นะครับ อึ๊บ ท่อเดิมยางเดิมนะครับผม ลูกสูบเดิมนะครับแต่จะไปหนักพวกเนี่ยสไลด์กับท่อนอกเนี่ย สไลด์กับท่อนอกก็เกือบหมื่นแล้วอะนะครับถ้าเป็นราคามือหนึ่งนะ อ่าอันนี้เอามาล้างอีกทีนะครับ ถ้าจะเอาออกอ่ะทำให้ดูก่อนถ้าจะเอาออกนะครับอึ๊บกด กด อึ๊บมันออกยากเพราะว่าผมใส่บูทไว้อ่ะขออนุญาตไม่ออกแล้วกันเพราะว่ามันออกยากกัน นะครับถ้าเอาออกก็คือต้อง อย่างนี้ มีวิธีอยู่ ดันไปข้างหน้า แต่ต้องใช้เครื่องมือนิดนึงครับ เพราะว่าต้องเอานี้ออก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  ออกยากอยู่ เพราะมันเป็นบูทสองชั้นนะครับ มันไม่ใช่บูทชั้นเดียว นะครับผม เป็นของแต่งนะครับ เราออกแล้วปุ๊บเราก็ยกออกได้เลยนะครับ แต่ก็ระวังมันหลุดนะ อ่านะครับ ยกออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นท่อเดิมยางเดิมนะครับ ทุกอย่างนะ เอาจริงของเดิมของมารุอิผมว่ามันก็แม่นอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนั้นมันเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ ก็เลยต้องใส่ไปตัวที่ขายไปแล้วนะครับ ตัวหมื่นหกเหมือนกัน นะตัวนี้หมื่นหกติดห้าร้อยไปหน่อยนะครับ ไปหนักสไลด์นะ แล้วก็แม็กสามอัน นะครับผม อ่ะ แล้วก็ใส่กลับลงไป ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะไม่ตรงล็อกอ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ด guide rod นิดนึงนะ guide rod ไม่เดิมนะครับ แต่เขายิงมาจนมันถลอกบ้างแล้วนะครับ ตอนเขาใส่ guide rod เดิมอ่ะ guide rod เดิมมันกินเนื้อนิดนึงนะครับผมนะแล้วอ่าเอาเรียกอะไรตอนเขาใส่แกน guide rod เดิมแล้วด้วยความที่ของเดิมเนาะมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ผมเลยแนะนำให้เขาเปลี่ยนนะครับเขาก็เปลี่ยนแล้วเขาก็ยิงยิง ยิงมันเขาบอกยิงมันมากนะครับตัวนี้ ล้างให้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนึงที่ผมภูมิใจนะที่ setting ให้ลูกค้าไปนะครับ แต่ถามว่าเขาได้ยิงไหมเขาบอกก็ได้ยิงบ้างแรกๆครับแต่พอหลังๆได้ก๊อก Gen สี่ไปของ Tokyo Marui นะครับเขาก็เลยเหมือนแบบมาลูกเขาไปติดทางนู้นนะครับตัว Gen สี่นะครับเขาสนุกกับทางนู้นมากกว่า เพราะด้วยน้ำหนักที่ผมว่าน้ำหนักพอๆกันแต่เขาน่าจะชอบ feeling feeling การเล่นมากกว่านะลูกเขานะครับ อืมเลอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดไม่ค่อยยิงนะเก็บไว้เฉยๆนะครับ เจ้าของเขาแจ้งว่าตั้งแต่ลูกได้ก๊อกไปทำก๊อก ก๊อกตัวที่เขาไปแข่งผมก็เป็นคนทำให้ <laughs> นะครับทุกคน setting ให้หมดเลย <laughs> นะครับ เขามีหน้าที่แค่สั่งอะไรผมประกอบให้แล้วบิวให้นะครับทั้งหมดเลย นะ วันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่นี่เขาไปแข่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าได้ที่เท่าไหร่ยังไม่ได้ถามนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ตัวเนี้ยเป็นรอยขาวเนี่ยขาวเพราะว่าผมเป็นคนทำนะครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันเนาะนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับ อ่ะ เราก็ ป้ายลงไปแล้วคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปาดไปขนาดนี้แล้วทำไมไม่ทำสีครับเพราะว่า มันอยู่ข้างในครับไม่จำเป็นแต่ถ้าแบบมันถึงขั้นว่ารอยถลอกเยอะๆรอยตามการใช้งานแบบสีด้านนอกถลอกเยอะอันเนี้ย ผมส่งทำแต่ถ้ามันไม่ถึงขนาดว่าโอ้โห ยิงคือถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรผมจะไม่ค่อยส่งทำสีเพราะว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อ่าผมลงซิลิโคนเยอะนะครับเพื่อ เพื่อนะครับขนส่งนะครับเดี๋ยวมันระเหยแต่จริงๆแม่งก็ระเหยช้าอยู่แล้ว แต่ผมเป็นคนระแวงนะครับก็เลยทาเยอะไว้ก่อน นะขี้ระแวงนะครับกลัวมันระเหยเร็ว เริ่มการทาเยอะไว้ก่อนนะครับอ่ะ แอบไป ผมแล้วก็ใส่ชุดนี้กลับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่แกน guide rod นะครับสูตรใครสูตรมันนะครับ นี่สูตรผมเองนะครับ อ่ะแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ ปึ๊บอ่ะเลยกล้องผมรู้ไม่ได้มองเลยนะขออภัยนะถ้าหลุดเฟรมก็ขออภัยนะครับ ใส่กลับเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป แล้วก็ขันนะครับ ให้มันเกาะหัวนิดนึงนะแล้วค่อยดันออกมาแล้วขันข้างนอกนะครับคิดแล้วก็ปึ๊บอ่าเพื่อจะขันง่ายๆนะครับ ขันให้สุดนะนะนี้ยังไม่สุดเลยลึกเหมือนกันนะครับพูดไปเล่นไป โอเคเรียบร้อย นะครับอ่ะ แล้วเราก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ เออใส่ไม่ตรงล็อก เดี๋ยว พักผ่อนน้อยเป็นเหตุแน่เลยนะเริ่ม แต่วันนี้ถ่ายแค่สองตัวนะพุ่งตรงว่าวันนี้ถ่ายแค่สองตัวนะครับเพราะว่า อยากถ่ายตัวนี้นะครับก็เลยพอดีมีอีกตัวมานะครับถ้าถ่ายตัวเดียวก็จะ ใจนี่อยู่เขาเรียกว่าใจนี่อยู่อะไรอะไรนะ จะเงาเงานะครับก็เลยพอดีมาสองตัวเลยถ่ายพร้อมกันจริงๆอ่ะพุ่งตรงว่าวันนี้มาประมาณสาม อ่าไม่สามสองสองสามตัวเออแต่ขายไปแล้วตัวนึงนะครับก็เลยเหลือสอง นะครับ คนมาหน้าร้านมักได้เปรียบเสมอนะ <laughs> มาจังหวะของวางไว้พอดีนะครับ เราก็เลยสอยไปเลยนะเรียบร้อยนะครับ เออแล้วก็สปริงเนี่ยผมใส่สปริงรู้สึกจะเบอร์ร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่สิบไม่แน่ใจลืมไปแล้วเป็นมือสองที่ร้านผมมีผมเลยใส่เลยเพราะว่าสปริงเดิมมึงมันสับไม่แรงนะครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องใช้แก๊สสิบสองถูกไหมครับการที่จะใช้แก๊สสิบสองได้ผมใส่เบอร์ร้อยรู้สึกจะร้อยสี่สิบมั้งมันมีซองอยู่แต่ผมลืมแล้ววางไว้ไหนเราไม่รู้นะครับเออลืมแล้วเปลี่ยนสปริงตัวสปริงไกนะครับก็คือตัวดันนกเนี่ยมันเป็นตัวล็อกนะครับมันก็ให้ให้มันสับแรงขึ้นเพื่อยิงแก๊สสิบสองแตกนะครับถ้าไปใช้สปริงเดิมเนี่ยเขาสับเหมือนสับไม่แตกนะครับก็คือเหมือน hammer มันตีไม่แรงนะครับนกมันตีไม่แรงก็จะเปลี่ยนให้มันหวดไปเลยนะครับ หวดไปดังปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวดูตอนยิงบอกแล้วโคตรมันนะครับ เป็น feeling ที่ผมโคตรชอบอะพูดตรงนะเพราะผม test ยิงแล้วนะครับ แต่เดิมมาเขาไม่ได้ใส่สปริงเขาใส่สปริงไอตัวนี่นะ ใส่สปริงรู้สึกจะ เดิมโรงงานนะครับ แต่ถามว่ายิงได้ไหมเดิมโรงงานมันยิงได้เขาบอกว่าต้องการแค่นี้นะครับผมไม่ได้ทำนอกเหนือที่ลูกค้าสั่งนะถ้าลูกค้าสั่งว่าเอาเท่านี้พอผมก็เท่านี้นะครับการ custom ของผมเนี่ยเอาตามใจลูกค้าด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าบอกว่าเนี่ยผมก็ test ยิงให้เขาดูก่อนว่าเฮ้ยนี่พี่ แรงประมาณเนี้ยมันก็ได้อยู่เพราะหนึ่งสไลด์เราเบาแต่ด้วยความที่มันสับไม่แรงเนี่ย recoil มันน้อยแล้วมันจะยิงนิ่งเพราะมันเหมาะสำหรับเด็กนะครับเด็กก็จริงๆก็เด็ก มันก็ไม่คือประมาณเท่าไหร่ประมาณมอต้นนะนะครับ ประมาณมอต้นแต่ผมว่า คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กแล้วมือเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับเขากำไม่ค่อยมิดผมก็เลยว่าโอเคเอา recoil เท่านี้พอนะครับไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับแต่พอมาเป็นผม setting เองปุ๊บ ผมต้องฟาดแรงๆยิงแน่นๆนะครับเอามันๆนะครับผมแต่ความแรงก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่า มันก็คือปืนแข่งอยู่ดีนะครับไม่ได้เน้นความแรงเยอะแต่เน้น recoil หนักๆนะครับถ้าเอาเป็นผู้เอาเป็นผู้ใหญ่ยิงอะผมว่ามันก็ได้อยู่แต่ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับตัวปืนน้ำหนักไม่เยอะนะไม่เยอะมากแต่ว่า ตัวปืนน้ำหนักไม่เยอะมากถ้าใส่แม็กไปมันจะเพิ่มน้ำหนักมาอีกหน่อยนะครับ สภาพเนี่ยมีรอยนิดนึงลืมเป็นท่อนอกนะครับสีทองก็ตัว Gold Match เขาก็ยังคงคอนเซปต์คำว่า Gold Match อยู่นะครับก็คือเดิมโรงงานเป็นสีทองมีท่อนอกทอง อ่าเรือนทองเอ้ยโครงสูบทองนะครับ แต่ถ้ามีตรงนี้ทองด้วยเขาว่าผมน่าจะใส่นะเพราะว่านะ <laughs> มันจะเท่เหมือนกันนะผมว่าแม่งามเลยนะตัวนี้อ่ะดูระบบก่อนลืมให้ดูระบบ safe ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับผม อ่าลืมนี่ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับปืนนี้ setting มาเพื่อแข่งใครจะไปลง ไอ พี เอส ซี ตัวนี้ก็คือค่อนข้างจบแล้วนอกจากไปใส่ท่อรีดอ่าอยากจะใส่ให้มันยิงได้แรงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับใส่ท่อรีดกับยางจับลูกเพิ่มอีกเปลี่ยนให้มันซิ่งๆหรือว่าถ้ามันยิงแรงขึ้นกว่านี้ก็ใส่สัก หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ใส่ยาง ยางโฟร์ควอนตัมก็ดีนะสี่ควอนตัมอะไรนั่นน่ะนั่นก็ดีอยู่นะครับดีระดับที่เรียกว่าผมว่า ใช้ได้เลยนะครับหรือจะไปใส่ Maple Leaf นะครับสำหรับ Hi-Capa ก็ได้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่ความชอบคนนะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับผม
โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Tokyo Marui HI-Capa ห้าจุดหนึ่ง Gold Match นะครับ อ่าตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่าลูกค้าสั่งอะไรแล้วมาให้ผม custom ให้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมทำเองนะครับ แต่ปืนลูกค้านะครับเอามาอันนี้เขามาขายเนาะนะครับ ตัวนี้ <coughs> แจ้งรายละเอียดไปแล้วต้นคลิปนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วมาดูกันว่าผมจะ test ให้ดูทั้งหมดสามแม็กนะครับเพราะไหนๆมันมีสามแม็กที่เป็นแก๊สปืนสั้นแต่ถ้าปืนยาวลูกมันเยอะผม test ให้ไม่หมดเลยคลิปมันจะนานนะครับแต่ตามหลักแล้วคือเอาจริงๆอ่ะผม test แม็กเดียวก็ได้ แต่ว่า ด้วยความที่มันลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับเพราะมันทำตัว short stroke มาแล้ว แต่ผมว่าถ้า test ทุกแม็กถ้าเป็นไปได้ผมจะ test ทุกแม็กอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ย ถ้าผม test แล้วว่ามันปัดลานขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยไม่ไม่ยิงทีเพราะว่าหนึ่งแม็กถ้าไม่ใช่แม็กอ่าแม็ก stand แม็ก stand ลูกมันน้อยนะครับเราสามารถ test อ่า feel feel เดียวกับปืนแก๊สแต่ถ้าแม็กลานเนี่ยโอ้โหผม test ทุกแม็กก็ไม่ไหวครับลูกมันโดกเหลือเกินนะฮะสามร้อยนัด <laughs> แค่ผม test ว่ามันปัดลางแล้วลูกปัดลานแล้วลูกดันขึ้นโอเคแต่พวกปืนแก๊สเนี่ยผมสามารถ test ได้ทุกแม็กนะครับนะเออต้องพูดประมาณนี้เนาะนะฮะผมก็งงๆกับคำพูดผมกัน นะครับผมอ่ะแม็กทุกอันก็เป็นของ Tokyo Marui แล้วผมใส่ยาง O-ring ไม่ให้ไม่ให้มันเคลียร์ลมออกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปล่อยให้แม็กเปล่าอยู่แล้วคือ มันก็ไม่มีอากาศที่จะเข้าไปแล้วนะครับเราเติมแก๊สเข้าตลอดแล้วก็คาแก๊สไว้ตลอดมันไม่มีโอกาสที่ลมจะเข้าอยู่แล้วนะครับเออผมต้องคิดข้อนี้ไปนะครับสำหรับ Tokyo Marui ถ้าใครได้ไปแรกๆอ่ะมันจะยังมีอากาศอยู่ในแม็กมันเลยยังใช้ตัวดันอากาศนะครับแต่ถ้า ท่านคาแก๊สไว้ตลอดก็ไม่ต้องครับก็คือใส่ O-ring กดแล้วก็คาได้เลยอย่างที่ผมบอกว่าแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวเราไม่ต้องเคลียร์แกออกนะครับ วิธีการผมวิธีเนี้ยผม test มาด้วยปืนลูกค้าที่มาซ่อมกับผมเนาะนะที่ผมเคยพูดแล้วแต่นานแล้วพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยรอไหลมาสองปีแล้ว ยังไม่เข้าไทยผมเช็คอยู่ตลอดว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่นะครับเพราะผมอยากซ่อมมาให้ปืนลูกค้ามากเพราะว่า มันอยู่กับผมมาสองปีแล้วมันนานเกินนะครับกับการรออะไรนะแล้วแม็กก็ผมว่าคาแก๊สไว้ประมาณครึ่งนึง นะครับเพราะว่าผมได้มาผมก็ลอง test แม็กก่อนว่ามัน test กับปืนอื่นนะครับ test อ่า test อะไรเรียบร้อยแล้วก็โอเคแม็กไม่มีปัญหายิงได้ก็เก็บไว้ทุกวันนี้สองปียังไม่รั่วเลยครับแม็กไม่บวมด้วย ใช้ได้นะครับ <laughs> ใครบอกคาแก๊สแล้วแม็กมันจะบวมเดี๋ยว O-ring จะเสื่อมสภาพ สองปีแล้ว ผมยังเอามา test ยิงอยู่เลย <laughs> ก็คือไม่คือมา test ยิงอะแต่ผมก็อัดอ่าเขาเรียกอะไรนะผม test ยิงก็คือผมอัดแก๊สเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ test ประมาณ สิบ สิบห้า นัดเพื่อเช็คเอาชัวร์ว่ามันรั่วไหมนะครับแล้วมันก็ยังใช้ได้นะครับแต่นานๆทีนะไม่ได้เช็คบ่อยนะครับมันก็เป็นแม็กลูกค้าเราจะมาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องเช็คเช็คเขาเรียกว่าเช็ค O-ring นะครับ อ่ะก็คิดดูแล้วกันว่า คาแก๊สไว้สองปีแล้วอะ ปีแรกผมไม่ได้จับเลยนะมีเพิ่งปีหลังๆที่มาช่วงเนี้ยจริงๆก็ไม่ถึงปีหรอกช่วงประมาณ สองสาม เดือนเนี้ยก็มา test test บ้างนะครับเพราะว่ากลัว O-ring มันเสื่อมสภาพเพราะว่ามันเก็บไว้นานนะครับก็เลยเอามาเช็ค test ดูยังไม่รั่วเว้ย O-ring ยังดีอยู่นะครับก็เลยเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็มา test test บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยปล่อยแห้งนะก็มีฉีดซิลิโคนแล้วก็ ก่อนจะเก็บนะครับตอนก่อนจะเก็บนะผมก็ซีลเก็บอย่างดีนะครับกัน O-ring มันเสื่อมสภาพอยู่แล้ว นะครับ ใครบอกมันรั่วไม่รั่ว test แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ test เอ่อทดสอบว่าความแรงนะครับ สี่นัดก่อนนะครับปืนตัวนี้เป็นแต่งสไตล์แข่ง ไอ พี เอส ซี นะครับเท่าที่ผมทราบนะ เขาว่าคือลูก อ่าเดี๋ยวโอ้ผมเล่าไปแล้วต้นคลิปนี่หว่าเออผมงงอะไรของผมวะ ผมเล่าแล้วต้นคลิปก็ไปฟังต้นคลิปนั่นแหละนะครับ เอามาทดสอบยิงกันนะครับ อ่ะใส่ไม่ต้องเยอะนะผมใส่ประมาณแค่นี้นะ พอไปเสร็จแล้วเราก็ต้องเทสให้ดูทั้งสามแม็กอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แพง ตัวนี้ถ้าเอาตามจริงนะแพงอยู่สองอย่างนะครับ <laughs> สามอย่างแล้วกันนะ ก็คือแมกกาซีนสไลด์ท่อนอกนะครับ โอ้โหแพงจริงนะ ของด็อกเตอร์แบล็กนะครับ โอเคมานะครับวัดความแรงกันเออหยิบผิดปืนวางข้างกัน ตัวนี้ทำ short stroke นะครับอย่างที่บอกไปมันจะยิงลูกหมดสไลด์ไม่แขวนนะจ๊ะ อ่าวัดความแรงนะครับกับเจ้าตัวโกแมทนะครับผม สองเก้าห้า สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งแปด ลูกแรกน่าจะเพี้ยนเป็นหน่อยนะครับแต่ความแรงตั้งแต่นัดที่สองนัดที่สี่ ไอเพี้ยนน่ะคือองศาเครื่องมือผมเนี่ยเราจับเครื่องวัดความแรงนะครับ เสถียรนะนัดที่สองถึงสี่นะครับ ประมาณสามร้อยสิบถึงเกือบสามร้อยยี่เนี่ยนะครับ ถือว่าความแรงใช้ได้นะ โอเคมาเราก็มาดูความแม่นยำกันครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะได้ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ กับเจ้าตัวโกแมทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไฟฉายก่อนนะเมื่อกี้ก็ลืมใส่ก่อนนะครับไม่ นะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวได้ไม่ตรงล็อก แล้วแทนที่ผมจะใส่ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายโอ้อะไรของผมนี้ อืมเรียบร้อยนะครับแน่นตับอ่ะ ดูกันนะครับว่าระยะสิบห้าเมตรเจ้าตัวนี้จะยิงโดนไหมนะครับ ลูก ศูนย์จุดสองสองห้า นะครับ เดี๋ยวนะหาที่วางมือก่อนนะครับมันติดไฟฉาย โอเค แม็กแรกหมดไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกทำ short stroke นะครับลูกหมดสไลด์ไม่แขวนนะจ๊ะ แต่ที่ยิงสิบห้าเมตรผมค่อยๆยิงเพราะว่ามันไกล <laughs> ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยว จะลองให้ดูว่าลองยิงแบบอ่า ไวๆแบบ double ให้ดูนะครับโอเคต่อไปก็เดี๋ยวไปดูระยะ สิบเมตรกันนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะประมาณสิบเมตรนะครับกับ Tokyo Marui นะครับผมมา ดูกันนะครับ โอเคลูกหมดนะครับแม็กแรกเอ้ยแม็กที่สอง นะครับต่อไปแม็กที่สามนะ ด้วยความที่เขาเป็น short stroke นะครับลูกหมดสไลด์ไม่แขวนนะบอกไปแล้วนะพูดอีกทีนะครับเผื่อใครงง อ้าวอัดแก๊สไม่เต็มมั้ง แมะหมดแล้วนะครับน่าอัดแก๊สไม่เต็ม ไม่เป็นไรแต่มันก็ยิงได้นะจ๊ะ หมดเลย โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับยิงลูกหมดออกทั้งสามนะจะพูดคำว่าลูกหมดสไลด์ค้างลืมนะครับว่ามันทำ short stroke นะครับลืมลืมแต่แม็กเนี้ยแก๊สมันหมดเฉยๆนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อความสบายใจนะครับเดี๋ยวใส่ลูก ให้เท่าเดิมเดี๋ยว test ยิงให้ท่านดูนะครับแล้วด้วยความที่ตอนนี้แม็กเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็มา test ให้ท่านดูกันนะครับว่า ไม่รู้ว่าแต่ผมว่ามารุยมันรอดอ่ะมันสู้ทุกอากาศอยู่แล้วนะในความรู้สึกผมนะ ไม่ว่าจะเย็นแค่ไหนเขาก็สู้นะครับ อ่าอัดไปจนเต็มเลยนะ แต่ถ้าตามหลักแล้วเรายิงจนหมดเนี่ยเราคาแก๊สไว้นิดหน่อยนะครับก็คือเราก็กดเติมกดค้างสักหนึ่งถึงสองวินาทีก็พอนะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวแม็กมันรั่วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาไฟฉายออกก่อน โอ้โหแน่นจริง อืม บทจะแน่นก็แน่นเหลือเกินพระคุณ เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค อู้ อ่ะ นะใส่ลูกเท่าเดิมยิงเท่าเดิมนะครับ ลูกหมดสไลด์ไม่แขวนนะจ๊ะนี่แน่นะครับ ปืนนี้ไม่มีปัญหานะครับตัวปืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างที่บอกว่าทำ short stroke มานะครับก็เลย ทำให้ลูกหมดสไลด์ไม่แขวนนะครับผมว่ายิงมันนะโอ้โหแบบป๊อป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 เลยโอ้ยโคตรมันนะครับ ชอบ feeling มากเลย อืม อืม นี่ขนาดไกเดิมนะครับนี่ อือหือ โอเค นะครับผมยิงได้ปกตินะครับ ตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมนะก็ให้ดูแล้วต้นคลิปว่าเขาทำ short stroke มานะครับอย่า มันไม่ได้มีปัญหานะเขาทำ short stroke มานะครับ ปืนแข่งนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเล่นบีบีกันนะล้างทำความสะอาดด้วยนะครับผมถ้าท่านไม่ล้างไม่ทำความสะอาดโอกาสที่ปืนท่านจะพังไวขึ้นมีนะครับ พังขึ้นมาล้องเลยนะผมบอกก่อนนะ อะไหล่แต่ละชิ้นนี่ไม่ถูกนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผมท่านใดน่าสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันเชิงเทรา ไลน์ แอท bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ